อ้าวค่ะพี่น้อง สวัสดีกันตอนสายๆ กันตอนแดดออกแอมแซมพี่น้อง แต่ว่าอากาศหนาว หนาวมากเลย 3-4 มื้อมานี่พี่น้อง อ่ะ ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าผู้มีอายุเนาะค่ะ ผู้สูงอายุและเด็กเล็กควรใส่เสื้อผ้าหนาๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้อง อากาศลมมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากค่ะพี่น้อง แดดออกกะยังลม สังเกตบ่คะพี่น้อง แม้แต่แดดออกก็ยังลมเลย พุ้นนะพี่น้อง เอ้า คุณยายน้องเอวาขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่มีน้ำใจให้ค่าแพมเพิร์สและก็ค่านมน้องเอวา ข่าวของแอนนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข่าวของแอนนา แอนนาจะมาวางแนวทางให้เฮาแบบใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอนนาสิมาวางแนวทางของเฮาแบบใหม่ เพิ่นสิมาวางสองตัว หนึ่งตัวถึงสองตัว เป็นเลขเด่นเลขวิ่ง เพิ่นว่าให้แม่ครัวน่ะจดสถิติไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เริ่มกันปี 68 โอ้ ลมแรงมากค่ะพี่น้อง หนาวบ่บ้านพี่น้อง หนาวบ่ เอฟซี คอมเมนต์กันเข้ามาแหน่เด้อ บ้านใดหนาว พุ้นน่ะพี่น้อง ลม ลมแล้วก็หนาว แม่ครัวว่าสิไปนาอยู่เด้มื้อนี้ ว่าสิไปใส่ด่าง ว่าสิไปใส่ด่าง เอาปลามาไว้ถ้ากิน มากินต้มปลานำแม่ครัวเด้อ ต้มปลา แกงปลานำแม่ครัว เอา เอาค่ะพี่น้อง เป็นอากาศที่ลมมาก อ่ะ โอ้ย แม่ครัวว่าสิไปนาใส่ด่างอยู่เด้มื้อนี้ สิไปใส่ด่างหาปลามาไว้ถ้ากินอยู่ดอก เพราะว่าหยังติ กินตั้งแต่หมู ตั้งแต่อันไก่ไหล กินอาหารธรรมชาติเฮาแน่เนาะพี่น้องเนาะ กินอาหารธรรมชาติเฮา บ้านๆ เฮา ก็คือสิบ่ค่อยเจ็บแข้งปวดขาปานใดเนาะ เอามื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามแนวทางของผู้ใด เจ้าแม่งูจงอางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเข้าสองตัว เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง เอาค่ะพี่น้อง อุ้ย เป็นได ลมคักบ่พี่น้อง เบิ่งดู บ้านแม่ครัวเทิงลมเทิงหนาว แม้แต่แดดออกก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ใบกล้วย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง อ่ะ อันเอฟซีเพิ่น คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นกะฟิงแดดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ้าแม่งูจงอาง โอ้ย ลมพี่น้อง ลม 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 เข้าพี่น้อง สถิติเพิ่นเดินยาวปานใด ยาวอยู่เด้ ยาวมากค่ะพี่น้อง ผู้ใดติดตามช่องแม่ครัวสิเห็นว่าเจ้าแม่งูจงอางเดินยาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เดินยาวมากค่ะ หลายๆ งวด ผิดแค่สามงวดเด้อค่ะพี่น้อง นับบ่ถ้วน เดินยาวจนนับบ่ถ้วนแล้วพี่น้อง อ่ะ งวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาบางหัน 421 เด่นมา 421 บนล่าง เข้าที่ใด 21 เข้าล่างตรงๆ กอดข้อกันมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กอดข้อกันมาสำหรับเจ้าแม่งูจงอาง รอบนี้จะมาตัวไหน ไป แม่ครัวสิพาไปเบิ่งพร้อมๆ กัน ว่าสิไปใส่ด่าง สิลงใส่ด่างได้บ่น้อ คือหนาวแท้เนาะบัด <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> ว่าสิไปใส่ด่าง สิลงใส่ด่างได้บ่ล่ะ คือหนาวแท้ เฮ้ย นะ เจ้าแม่งูจงอางเดินยาวอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 งวดนี่หลุดสี่งวด หนึ่ง สอง สาม ใช่ละ สี่ 24 งวด หลุดสี่งวดพี่น้อง สำหรับเจ้าแม่งูจงอางเด้อ อู้ น่าติดตามอยู่เด้แม่ครัวเว้าเนาะ ตาของเพิ่นเป็นบนล่าง เด่นมาเทิงบนเทิงล่างเด้อ คันผู้ใดมีหลักสิบหลักหน่วย เอาเป็นตานาเอามาติดของเพิ่นอยู่เด้ เนาะ เป็นตานาเอามาติดของเพิ่นอยู่ สำหรับเจ้าแม่งูจงอาง เอาผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวก็สิรู้ว่าเจ้าแม่งูจงอางเดินดี เดินดี เดินดี เดินดีค่ะพี่น้อง เดินดีมากเลยค่ะ อ่ะ มาแล้ว วันที่ 2/1 วันที่ 2 เดือนมกรา 68 เด้อบาดนี้เด้อ แม่ครัวก็มักแต่สิเขียนแต่ 67 เนาะ เด่นมา เด่นมา 6 2 3 งวดที่ผ่านมา 421 เข้ากอดข้อกันมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กอดข้อกันมา 21 เข้าล่างตรงๆ รอบนี้มาอีกแล้วสำหรับเจ้าแม่งูจงอาง เด่นมา 6 2 3 อ่ะ ผู้ใดมีหลักสิบหลักหน่วยเอามาจับใส่ ผู้ใดมีบนมีล่างมาจับใส่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้ามาเท่าไหร่ 24 งวด 24 งวด หลุดไป 4 งวด เข้า 20 งวด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 24 งวด หลุด 4 งวด แสดงว่าเข้า 20 งวด โอ้ ถือว่าเดินดีมากค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง 24 งวด หลุด 4 งวด ถือว่าเดินดีมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สถิติของเจ้าแม่งูจงอาง เดินยาวปี 68 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปีเก่าใกล้จะหมดไปแล้ว จะเหลือปีใหม่ให้พี่น้องมันหมานใส่ปี 68 เด้อ แต่ว่าส่งท้ายบางหันก็ดีดีเนาะพี่น้อง น้องเอวา แม่ประจิต หรือว่าแม่ยโสธร หรือว่าแอนนา หรือว่าอาจารย์อื่นๆ ที่ยังคุยกันบ่ถึงก็คือว่าเข้าดีมากเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ที่ส่งตัวเลขแนวทาง อันนี้ก็แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับเจ้าแม่งูจงอาง ที่ส่งแนวทางมาให้แม่ครัว แม่ครัวก็ส่งให้พี่น้องเอฟซี เอฟซีก็ไปหาสลากกินแบ่งที่ถูกกฎหมายเนาะค่ะ ไปจับสลากที่ถูกกฎหมายไว้พิจารณา ตัวเลขนี่เอาไปไว้พิจารณา สลากที่ถูกกฎหมายก็คือเฮาซื้อถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา งวดนี้ให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ใส่ปีใหม่ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีเด้อ